This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับแล้ววันนี้กับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมริชาร์ดวัชราทิตย์ครับ
พูดถึงเรื่องของการขยายอิทธิพลของจีนนะครับจีนขาวก็เยอะนะ
ครับ อืม
จีนเทาก็มีไม่น้อย
ครับ
จีนเองมีการขยายการลงทุนและพื้นที่ที่สำคัญมากในการขยายการลงทุนของจีนก็คือพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี้เอง
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้คงจำกันได้นะครับถ้าเป็นที่กัมพูชาเองเนี่ยจีนมีการลงทุนมหาศาลนะครับที่สีหนุวิลล์ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้นะครับของทางกัมพูชาเองแต่ว่าเมืองนี้หลังจากนั้นถูกปล่อยเป็นเมืองร้างแต่ว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับเพราะการขยายเดินหน้าการลงทุนของจีนในกัมพูชายังเดินหน้าต่อไปอีกครับริชาร์ดครับ
ครับ ครับ ใช่ครับคืออย่างสีหนุวิลอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเป็นเหมือนช่วงเวลาฮันนีมูนของกัมพูชาสั้นๆที่ได้รับการสนับสนุนการลงทุนจากจีนเนาะแต่อย่างที่บอกเฮียพูดไปเลยว่าโควิดมาแล้วทุกอย่างคือมาลายทุกวันนี้สีหนุวิลก็ยังอยู่ในทรงเนี้ยตึกร้างประมาณพันกว่าตึกเต็มเมืองไม่ได้มีการสร้างต่อ แต่ถามว่าจีนเขาจะหยุด ลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าอะไรที่นี่พื้นที่ตรงนี้มันคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญจุดหนึ่งเลยของเขาในโครงการ
ภูมิภาค ไม่น่า
Belt and Road ก็คือเส้นทางสายไหมของเขานั่นแหละในยุคนี้แล้วเขาต้องการมากๆในการที่จะแผ่อิทธิพลลงใต้ยิ่งทุกวันนี้เราเจออะไรสงครามการค้ากำแพงภาษีหรือแม้กระทั่งปัญหา ลักษณะของภูมิศาสตร์ที่มันมีการทับซ้อนกันในพื้นที่ต่างๆอะไรพวกนี้ที่มันกลายเป็นการแย่งชิงผลประโยชน์และอิทธิพลพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จีนยังคงพอจะมองได้ว่าถ้าไปไหนไม่ได้ลงใต้ก็ได้
โอเคโอเค
ใช่ไหมฮะทีนี้กัมพูชาเราเคยคุยกันไปเมื่อสักปีที่แล้วเรื่องสีหนุวิลแล้วช่วงนั้นก็เป็นข่าวใหญ่มากไม่ใช่แค่เราที่เล่านะหลายๆช่องอะเล่าทุกสื่อเล่ากันหมดเลยเกี่ยวกับสีหนุวิล แล้วมันก็หายไปเพราะโควิดแต่ตอนนี้มันมีพื้นที่ใหม่ฮะในกัมพูชาเหมือนกันที่ทุนจีนกำลังเติบโตและเฟื่องฟูอย่างมากมันอาจจะกลายเป็นสีหนุวิล
โอ้
2ในเร็วๆนี้แน่นอนก็คือเมืองบาเวต
บาเวต
ใช่หลายคนมันอยู่ตรงไหนนะเมืองบาเวตเอาง่ายๆว่าบาเวตเนี่ยอยู่ติดกับชายแดนฝั่งเวียดนาม
นั่นสิ อ่าฮะ
ถ้าสมมุติเรามองจากแผนที่โลกครับคุณผู้ชมฮะ บาเวตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสวายเรียงสวายเรียงก็คืออยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ลงมา
ออกเฉียงใต้
ถ้าคุณเดินทางจากบาเวตไปกรุงพนมเปญกับเดินทางจากบาเวตไปโฮจิมินห์ซิตี้ ไปโฮจิมินห์ใกล้กว่า
อ๋อโอเค
66-67 กิโล
พูดง่ายๆเป็นตะเข็บชายแดนกัมพูชากับเวียดนาม
เหมือนด่านสะเดากับมาเลเซียเลยอย่างนี้เลย
เข้าใจแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเค
คือพูดง่ายๆคือแบบก้าวขานิดนึงคือเปลี่ยนประเทศแล้วอะ
อ่าฮะ นึกออกละโอเค
ถ้าหากว่าจะไปกัมพูชาถ้าอยู่กัมพูชาแล้วจะไปพนมเปญคุณใช้ระยะทางการเดินทาง135 กิโล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเข้าไปที่เวียดนามมันใกล้กว่าทำไมต้องเป็นบาเวตต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบาเวตเนี่ยเดิมทีก็เป็นเมืองชายแดนทั่วๆไปแหละที่เขาก็มีการค้าชายแดนเหมือนที่เราเห็นกันแถวๆบ้านเราเนาะแต่มันมีจุดยุทธศาสตร์ของบาเวตเนี่ยมันดันใกล้กับท่าเรือ ที่จะใช้ในการส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆนอกจากที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือมันเชื่อมไปจีนเชื่อมไปอะไรเงี้ยซึ่งเป็นท่าเรือหลักของเวียดนามอยู่ที่โฮจิมินห์
อ๋อ เข้าใจละโอเคก็คืออยู่ทางใต้ใต้
ใช่ครับคือ
ใต้ใต้
ที่กัมพูชาเนี่ยถ้าจะออกทะเลอย่างเดียวคือมันอาจจะต้องไปใช้ท่าเรือที่สีหนุวิลล์เนาะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าจะมาจากบาเวตไปสีหนุวิลล์มันไกลมากเพราะฉะนั้นออกไปทางเวียดนามมันใกล้กว่าแล้วออกปากแม่น้ำโขงไปเลยเพราะแม่น้ำโขงอ่ะมันลงมาแล้วมันไม่ได้เข้าไปวกไปที่ กัมพูชามันออกมาทางปากแม่น้ำของประเทศเวียดนามเพราะฉะนั้น
นึกออกอ่ะฮะ
ท่าเรือต่างๆอาจจะอยู่ตรงนั้นเยอะ แล้วอดีตนะครับเมืองนี้มันเคยได้รับอิทธิพลของเวียดนามมาก่อนค่อนข้างเยอะเพราะเมืองชายแดนเนาะมันก็มีอิทธิพลต่อกันแต่ปัจจุบันนี้นิเกเอเชียเขาก็ไปลงพื้นที่ไม่ใช่แค่นิเกเอเชียนะคุณวัชราทิตย์ก็เคยไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
เคยไปที่บาเวตเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมอ่ะเคยนั่งรถจากกรุงเทพไปจนถึงโฮจิมินห์ ซึ่งก็เป็นการเดินทางทางบกแทนที่จะนั่งเครื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปลี่ยนสายรถที่บาเวตนะครับซึ่งบาเวตเนี่ยเดิมทีมันก็เป็นแบบเมืองชายแดนธรรมดาอย่างผมบอกไปเนาะมีอิทธิพลของเวียดนามเยอะแต่ปัจจุบันเนี้ยบาเวตกลายเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมผลิตยางรถยนต์ ซึ่งล่าสุดเนี่ยบริษัทของจีนเพิ่งจะลงทุนสร้างโรงงานที่ชื่อว่า โรงงานของบริษัท วีลูไทย
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตยางของจีนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ใหญ่ที่สุดนอกประเทศจีนที่นี่
โอ้โห
กำลังการผลิตเขากะเลยว่าประมาณ10ยางกับ10ล้านเส้นต่อปีจะใช้ตรงนี้เป็นฐานการลงทุนหลักไม่เพียงเท่านั้น
อ๋อ
หลายๆอุตสาหกรรมของจีนที่ก่อนหน้านี้เขาใช้โอกาสของโอกาสของทางกัมพูชาที่เขามีภาษีในการส่งออกที่ค่อนข้างถูกเนาะ
โอเค
เป็นจุดที่เขามาลงทุนแล้วก็สวมพูดง่ายๆคือสวม Made in กัมพูชาแล้วออกไปขายที่ประเทศอื่นๆ
อ๋อเขาส่วนใหญ่ประเทศพวกที่ระดับการพัฒนาไม่สูงก็จะมี GSP
ใช
สิทธิพิเศษก็เรียกว่า most favored nation ประเทศที่ได้รับการอนุเคราะห์อย่างสูงยิ่งเขาเรียกงี้
่ สิทธิพิเศษ ใช่ครับก็ใช้กัมพูชานี่แหละที่ภาษีค่อนข้างต่ำแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นเมืองบาเวตเนี่ยก็เลยกลายเป็นหนึ่งในจุดที่มี อุตสาหกรรมธุรกิจของจีนเข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะแน่นอนว่าพอมันมีอุตสาหกรรมเข้ามาเยอะมันมีคนจีนเข้ามาอยู่เยอะสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหา
โอเคเพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาดี
ปัญหาด้านสังคม ใช่ครับปัญหาด้านสังคมปัญหาด้านอาชญากรรมปัญหาด้านการถูกแย่งแรงงานแล้วก็ปัญหาความไม่พร้อมของสาธารณูปโภคต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็คือถ้าหากว่าไปดูข่าวในช่วงสักเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือเมืองบาเวตเนี่ยคนไทยจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ยินสีหนุวิลล์พนมเปญปอยเปตเสียมเรียบ
โอเค พวกนั้นอยู่โซนตะวันตกของกัมพูชาตะวันออกของเราตะเข็บชายแดน
ใช่ก็ง่ายๆคือติดกับบ้านเราแต่ทีนี้อย่างบาเวตมันเกิดเคสที่ว่ามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเด็กอายุ14ที่อยู่ที่ระยองจู่ๆหายตัวออกจากบ้านไป คุณแม่เขาก็ออกตามหาเป็นข่าวใหญ่โตเลยสุดท้ายคือมีบุคคลลึกลับส่งข้อความมาว่าตอนนี้เขาได้เอาตัวลูกของเขาอะข้ามชายแดนกัมพูชาไปแล้ว แล้วสุดท้ายคือไปโป๊ะเชะโผล่ที่เมืองบาเวตเข้าสู่เครือข่ายการค้ามนุษย์
โอเค
ก็คือพูดง่ายๆคือโดนหลอกอะ
อืมอืม
ไปทำธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งเป็นของกลุ่มทุนจีน
อืม
ซึ่งพอได้ยินชื่อเมืองบาเวตขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยกลับไปทบทวนว่าเอ้ยเราเคยไปที่นี่นี่หว่าเมื่อตอนที่เราเดินทางทางบกเพื่อจะไปที่โฮจิมินห์ซิตี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของจีนน่ะนอกจากกลุ่มบรรดาธุรกิจผิดกฎหมายที่มันอยู่บริเวณชายแดนบ้านเราอย่างเช่นกรุงพนมเปญก็มีบ้างที่บริเวณเสียมเรียบอาจจะมีเล็กน้อยแต่มันมาหนักสุดที่ปอยเปต คาสิโนหรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขามีการแบบพยายามที่จะตัดไฟในช่วงหนึ่งพยายามที่จะทลายแก๊งพวกนี้อยู่สุดท้ายเนี้ยมันเริ่มย้ายไปอยู่ทางฝั่งของชายแดนเวียดนามกัมพูชามากขึ้น
โอ้โหเปลี่ยนทิศหน่อยเนาะจากตะวันออกเฉียงใต้ไอ้จากตะวันตกเฉียงใต้ไปเป็นตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านเขา
เปลี่ยนทิศครับ ใช่ครับฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเลยกลายเป็นฐานการลงทุนใหม่
อ่า อ๋อ
ของธุรกิจทั้งขาวเทาและดำ
อืม
ของกลุ่มทุนจีน
โอ้โห
แล้วมันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือสภาพัฒนาเมืองของกัมพูชาเนี่ยเขาออกมายอมรับเองเลยว่าบริเวณพื้นที่รอบๆของเมืองบาเวตเนี่ยครับในจังหวัดสวายเรียงเนี่ย ได้รับการลงทุนจากประเทศจีน 80% ทุนจีนคือ
โอ้โห
80% เลย
โอเค
นะฮะแล้วทำไมถึงสนใจตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนอกจากที่จะเป็นพื้นที่การค้าชายแดนแล้วอะรัฐบาลของกัมพูชาเขาตั้งตรงนั้นเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไปก่อนแล้ว
อ๋อ Special Economic Zone SEZ
ใช่ SEZ ซึ่งพอเวลามันตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็จะมีนโยบายกฎหมายต่างๆที่มันเอื้อต่อการรับการลงทุนจากต่างชาติใช่ไหมฮะไม่เพียงเท่านั้น พวกเขตเศรษฐกิจพิเศษในกัมพูชา ที่กำลังจะเพิ่มเติมอีกประมาณ3จุดเป็นการลงทุนจากจีนทั้งหมด
โอ้โห โทษนะฮะกัมพูชาเองนี่น่าจะได้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเจอการลงทุนและทิ้งทุน
ครับ
สีหนุวิลล์ตอนนี้ทางการกัมพูชาเขามองไงเอ่ย
ต้องบอกอย่างนี้ว่าอิทธิพลของจีนอ่ะมันอยู่เหนืออิทธิพลของประเทศอื่นๆที่เข้าไปลงทุนกัมพูชาสูงมากใช่พูดง่ายๆว่าโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่เราเห็นตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารหรือแม้กระทั่งทางด่วนที่เขาเพิ่งสร้างคือจากที่สีหนุวิลล์ไปกรุงพนมเปญก็เป็นทุนจีนหรือว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเขาจะสร้างคลองใช่ไหมเขาจะขุดคลอง
จะควบคุมได้โอเค อ่าฟูนันเตโช
จากที่ ใช่ฟูนันเตโชจากที่บริเวณปากอ่าวไทยเข้าไปที่กรุงพนมเปญก็เป็นเงินของทุนจีนและการเดินทางของผู้นำจีนไปที่กัมพูชาก็คือสีจิ้นผิงเมื่อประมาณสักเดือนก่อนเนี่ยฮะ
อืม อืมอืม เมื่อไม่นานมานี้
เขาก็ยังมองกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
โอเค
ท่าเรือที่มีการลงทุนไปบริเวณเมืองเรียมก็เป็นท่าเรือที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นท่าเรือเพื่อการพาณิชย์สุดท้ายก็มีเรือรบของจีนไปใช้ท่าเรือตรงนั้นมี กองทัพของจีนไปใช้ท่าเรือตรงนั้นเพื่อที่จะขยายอิทธิพลของจีนในพื้นที่ของกัมพูชาและใน Southeast Asia ฉะนั้นแล้วอะเหมือนเขาก็คงจะรู้แต่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะสุดท้ายแล้วเขายังคงต้องพึ่งพาจีนใช่ค่อนข้างสูงเลยแหละประมาณ
อืมอืมอืม ก็ต้องพึ่งพาเงินทุน
70-80% ของการลงทุนโดยตรงหรือ FDI จากต่างชาติมาจากจีนล้วนๆเลย
ครับแต่ตอนนี้เหมือนกับปัญหาสังคมเม็ดเงินเข้ามาแต่ขณะเดียวกันปัญหาสังคมก็เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ เยอะด้วย
ปัญหาสังคมหลักๆมีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็คือตอนนี้การลงทุนในประเทศจีนการลงทุนของจีนในประเทศกัมพูชาเนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยเข้าตามตรอกออกตามประตูกันแล้วกัน
โอเค
ซึ่งเหมือนบ้านเราก็เป็นเนาะเราก็เห็นว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยมาแล้วก็มาทำแบบไม่ค่อยถูกกฎหมายสักเท่าไหร่
อืมอืม
อย่างบ้านเรามันจะมีหน่วยงานเฝ้าระวังประชาชนยังรู้สึกว่าการมาแบบนี้มันคือภัยคุกคาม
ครับ โอเคอืมอืมช่วยกันตรวจสอบ
แต่ที่ ถูกต้องแต่ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านมันไม่ใช่อาจจะเป็นหนึ่งคือเรื่องของการตื่นรู้ตระหนักรู้ของปัญหากับสองก็คือในกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขงเมียนมาลาวกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลจีนแบบเต็มๆและการได้รับอิทธิพลนี้มันไม่ได้มาแค่ในเรื่องของธุรกิจที่เข้ามาลงเป็นแบบ
อืมอืม โอเค
B2B
อืมอืม
มันเป็น B2G ก็คือ Business สู่ Government
ครับ
แต่ Government เนี้ยมันอาจจะมาโดยการได้รับการสนับสนุนการลงทุนแบบถูกต้องกับอีกประเภทหนึ่งคือมี
อืม
connection เส้นสายกับนักการเมืองผู้มีอิทธิพลหรือแม้กระทั่งเหล่าบรรดามาเฟียต่างๆในท้องที่นักการเมืองท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็ว่ากันไปมันเลยทำให้อิทธิพลของทุนที่มันมาด้วยเงินจำนวนมหาศาลอย่างจีนจีนเขาเงินเยอะมากใช่ไหมครับเฮีย
ผู้มีอิทธิพล อืมอืม อืมอืม
ไปใช้เงินเนี่ยพูดง่ายๆนะขอโทษฮะ ทุ่มลงไปฟาดลงไปสุดท้ายคนที่เขาเห็นเงินมากกว่าความถูกต้องอ่ะมันก็ฉวยโอกาสตรงนี้
เปิดประตูได้ทุกบาน
ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วตอนนี้ก็เป็นปัญหาแล้วมันทำให้เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเราอ่ะเป็นแบบนี้หนักกว่าเยอะมาก
โอ้โหอันนี้เป็นความท้าทายมากนะครับเพราะว่าโลกแห่งทุนก็ด่านหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติตามหลักการก็เป็นอีกประการหนึ่งด้วยนะครับถือเป็นความท้าทายมากเพราะว่าตอนนี้ทุนข้ามแต่ละแดนแต่ละแดน
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ได้แล้วไม่ได้มีการจำกัดอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งดังนั้นการเฝ้าระวังจากประเทศปลายทาง
ใช่
การปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเข้มงวด
ครับ
การหนักแน่นต่อหลักการสำคัญนะครับ
แล้วทำไมเมืองนี้ถึงมีความสำคัญ เพราะว่า ทางด้านของรัฐบาลกัมพูชา เขาพยายามที่จะสร้างทางด่วนเหมือนเป็นมอเตอร์เวย์ครับจากกรุงพนมเปญมาที่บาเวต135 กิโลเมตร เหมือนที่สร้างจากพนมเปญไปสีหนุวิลล์
อืม
แต่ ก็ยังคงต้องใช้เงินลงทุนจากจีนเหมือนเดิม
อืม
ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า China Road and Bridge Corporation CRBC ให้ทุนมาแบบให้ทุนมาเลยนะ 20% ที่เหลือคือก็กู้จีนอีก 80% เพราะง่ายๆก็คือให้สัมปทานอีก 50 ปีด้วย
โอเค
อันนี้ก็คือแบบเห็นชัดๆเลยว่าแบบโอ้โหทุนจีนในกัมพูชาเนี่ยแทรกทุกหย่อมหญ้าและที่สำคัญมันมีข้อมูลที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นข้อมูลของจากทางด้านของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติเขาบอกนะครับว่าในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงของเราโฟกัส3ประเทศเนาะกัมพูชาเมียนมาลาว
อืม
พวกธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้คิดเป็นสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของ GDP ประเทศพวกเขา
โอ้โห
เยอะนะฮะก็ประมาณสัก 7,500 ถึงประมาณ 12,500 ดอลลาร์
อืม
ซึ่งประเทศพวกนี้ GDP ไม่ได้ใหญ่ แล้วมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะหนึ่งคือการเมืองไม่เข้มแข็ง
อืมอืมอืม
2คือการมี connection กับคนมีอิทธิพล3คือไม่ว่าจะเป็นกองทัพราชการตุลาการหน่วยงานรัฐบาลนักการเมืองทหารหรือแม้แต่ประชาชนมีส่วนในห่วงโซ่นี้ได้ประโยชน์กันทั้งหมด ฉะนั้นแล้วเมื่อทุนธุรกิจที่มันเข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายมาใช้พื้นที่ตรงนี้และทุกคนต่างโอบรับเพราะทุกคนได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่พวกคนใหญ่ๆคนโตอะไรพวกนี้คนที่ตั้งเป็นอำมาตย์อยู่ที่นั่นพวกนี้เขาได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้สนใจประชาชนขนาดนั้นและเปิดทางให้ธุรกิจเหล่านี้มันผลิดอกออกผลได้ง่ายๆซึ่งเราก็เห็นแล้วอย่างประเทศเมียนมาที่บริเวณโกกั้งหรือบริเวณพื้นที่ที่แบบมีปัญหาที่เราเพิ่งจัดการไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากการปล่อยปละละเลยและการได้ผลประโยชน์จากคนในท้องที่ที่เป็น
อืม อืมอืม
ผู้นำในพื้นที่ตรงนั้นด้วย
ก็เป็นความท้าทายในโลกยุคที่ทุนสามารถที่จะขยายไปทุกที่ได้นะครับดังนั้นถ้าประเทศต้นทางในบางครั้งซึ่งมีสีเทาสีดำเข้ามาด้วยความสำคัญคือความหนักแน่นของเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ในแต่ละพื้นที่เพราะว่า ทุนจีนจะเยอะขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่หลายประเทศได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราครับ
ใช่ ครับ
ขึ้นอยู่กับเจ้าของประเทศขึ้นอยู่กับประเทศต่างๆว่าจะดูแลและอยู่ร่วมกันอย่างเป็นประโยชน์ที่สุดนั้นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
และนี่คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับและถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify, YouTube, Apple Podcast และ SoundCloud